ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมจะมาช่วย พี่น้องนะครับติวในเรื่องของ สถานศึกษาครับ แบ่งการบริหารจัดการออกเป็น สี่ ฝ่ายในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการเฉพาะสถานศึกษานะครับ ทีนี้ในส่วนอำนาจของการบริหารจัดการนะครับผู้บริหารตำแหน่งสูงสุดก็คือผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย รองทั้งสี่ฝ่ายนะครับ หรือที่เราเรียกว่ารองผู้อำนวยการนะครับ อันแรกจะขออนุญาตแนะนำในส่วนของ ฝ่ายบริหารทรัพยากรก่อนนะครับ ฝ่ายบริหารทรัพยากรเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด แปด ส่วนงานด้วยกันนะครับ แปด ฝ่ายด้วยกันที่ขึ้นตรงกับ ฝ่ายบริหารทรัพยากรประกอบไปด้วย หนึ่ง งานบริหารทั่วไป นะครับ สอง งานบุคลากร สาม งานการเงิน สี่ งานบัญชี ห้า งานอาคารสถานที่ หก งานพัสดุ เจ็ด งานทะเบียน แปด งานประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย แปด ส่วนด้วยกันนะครับ เราใช้คำย่อก็คือซับนะครับ ในส่วนของ รองผู้อำนวยการฝ่ายที่สองคือฝ่ายแผนงานและความร่วมมือนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง งานวางแผนและงานงบประมาณนะครับ สอง งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ สาม งานความร่วมมือ สี่ งานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม ห้า งานประกันคุณภาพ หก งานส่งเสริมผลิตผล การค้าประกอบธุรกิจ เจ็ด งานฟาร์มและโรงงาน อันนี้จะขึ้นอยู่กับ เฉพาะสถานศึกษานะครับ เช่นวิทยาลัยเกษตรนะครับ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้ก็อาจจะเหลือแค่หก แต่ ทั้งหมดที่ขึ้นตรงกับฝ่ายแผนก็จะประกอบไปด้วยเจ็ดส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะเรียกย่อว่าแผนนะครับ มีเจ็ดส่วนงานด้วยกัน ฝ่ายที่สาม ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับ ประกอบไปด้วยหกส่วน หนึ่ง งานกิจกรรม สอง งานครูที่ปรึกษา สาม งานปกครอง สี่ งานแนะแนว ห้า งานสวัสดิการ หก งานโครงการพิเศษ และงานชุมชน อันนี้ก็หมายถึงพวกงาน Fix It Center นะครับ ก็จะแยกย่อยออกมาหกส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะเรียกย่อว่าพัฒนะครับ ต่อไปฝ่ายสุดท้ายก็คือฝ่ายวิชาการนะครับ ฝ่ายวิชาการประกอบไปด้วย หนึ่ง แผนกวิชา สอง พัฒนาหลักสูตร สาม วัดผลและประเมินผล สี่ วิทยาบริการห้องสมุด ห้า ระบบทวิภาคี หก สื่อการเรียนการสอนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก ส่วนด้วยกัน ก็ใช้ตัวย่อว่าวิ วิธีการจำนะครับ เราจะแยกวิธีการจำเป็นนี้ครับ ทรัพย์ แผน พัฒน์ วิ โดยจะใช้ส่วนงานที่ขึ้นตรงมากสุดขึ้นก่อนคือฝ่ายทรัพย์นะครับ คือ แปด ส่วน แล้วก็ฝ่ายแผน เจ็ด ส่วน ฝ่ายพัฒน์ หก ส่วน แล้วก็วิชาการ หก ส่วนนะครับ ก็จะใช้วิธีการจำแบบอย่างนี้ครับ ก็อาจจะมีการใช้ตัวย่อนะครับ อย่างฝ่ายทรัพย์ก็คือ บริหารทั่วไป บุคลากร การเงิน บัญชี อาคาร พัสดุ ทะเบียน ประชาสัมพันธ์ ฝ่ายแผนก็แผน ศูนย์ ร่วม วิ ประกัน ค้า ฟาร์ม นะครับ ฝ่ายพัฒน์ก็กิจ ที่ปรึกษา ปกครอง แนะแนว สวัสดิการ โครงการพิเศษ ฝ่ายวิชาการ แผนก พัฒนาหลักสูตร วัดผล ห้องสมุด ทวิภาคี และงานสื่อ อันนี้คือวิธีการจำในส่วนของอาการบริหารสถานศึกษาแบ่งออกเป็นการบริหารทั้งหมด สี่ ฝ่ายด้วยกันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่จะสอบตำแหน่งครูผู้ช่วยของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทุกคนจงโชคดีครับ ขอบคุณครับ